ไทยเสนอจะลดดุลการค้าสหรัฐ 70% ใน 5 ปี จากกรณีทีมไทยแลนด์ที่นำโดยคุณพิชัยชุณหวชิร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่เพิ่งบินไปคุยกับสหรัฐมาล่าสุด และบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปกรณีภาษีนำเข้าที่เราอาจโดนสูงถึง 36% ล่าสุดรอยเตอร์รายงานว่าไทยตั้งเป้าลดดุลการค้าเกินดุลกับสหรัฐลง 70% ใน 5 ปี และเข้าสู่ดุลการค้าใน 7-8 ปีข้างหน้า รวมถึงจะเร่งยื่นข้อเสนออีกครั้งโดยใช้การเพิ่มการนำเข้าพลังงานและเครื่องบินจากสหรัฐ อย่างปตท.เตรียมนำเข้าก๊าซ LNG จากโครงการใน阿拉สก้ามากถึง 2 ล้านตันต่อปีเป็นเวลา 20 ปี ขณะที่ SCG Chemicals และ PTTGC จะนำเข้า อีเทนเพิ่ม ด้านการบินไทยก็มีแผนจัดซื้อเครื่องบินโบอิ้งมากถึง 80 ลำในอนาคต ข้อเสนอชุดนี้คาดว่าจะช่วยลดดุลการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐได้อย่างมีนัยยะสำคัญ คุณพิชัยเผยว่ายังยอมรับได้หากอัตราภาษีใหม่อยู่ที่ 10-20% และจะยื่นข้อเสนอใหม่ก่อนเส้นตายวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ ขณะที่กระทรวงการคลังได้ออกมาแก้ข่าวลือที่ว่าไทยจะโดนสหรัฐเก็บภาษีที่ 18-36% ว่าไม่เป็นความจริง ปัจจุบันยังไม่ได้ข้อสรุป มารอลุ้นผลไปด้วยกันนะคะทุกคนว่าไทยจะโดนเท่าไหร่กันแน่